สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมอีกแล้ว ช่องคนเล่นรถเก่าชี้เป้ารถสวย รถเดิมบางโรงงานกันอีกแล้วนะครับ รถบ้านนะครับ สภาพสวยมาก โตโยต้าไมตี้ X ตอนครึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นตัวพลัสนะครับ ตัวสุดท้ายก่อนไปไทเกอร์นะครับ ตัวรถสภาพสวยมากล้อแม็กเดิมเดิมโรงงานนะครับ ยางดอกเต็มๆเลยนะครับ ร่องกระบะสวยมาก มีริ้วรอยบ้างนะครับ ตามอายุรถนะครับ ตามปีรถ แต่ยังสภาพคงสมบูรณ์ สภาพภายในเดิมๆโรงงาน ไม่มีรอยฉีกขาดใดๆนะครับสำหรับคนที่หาไว้สะสมนะครับ คันนี้เก็บไว้ได้เลยนะครับ ในราคา 77,000 บาทเองนะครับ เอกสารพร้อมโอน พวงมาลัย power แอร์เย็นวิ่งทางไกลได้สบาย น้ำไม่ดันควันไม่ไหล เครื่องแห้งสวยมาก หน้าหลังข้างเดิมบางโรงงานเลยนะครับ รถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักนะครับ น็อตไม่เคยขยับ สภาพสวยมากใครได้ไปถือว่าคุ้มเลย รถสภาพนี้หายากมากนะครับช่วงนี้ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ เบอร์โทรจะอยู่ด้านล่างคลิปนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ